สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคย วันนี้มากินเส้นมั่งวันนี้ลุงนันจะมาผัดซีอิ๊ว เนาะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนเนาะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อน กระเทียมคั่วกระเทียมให้เหลืองให้หอม โอน ผัดซีอิ๊วครับวันนี้มาผัดซีอิ๊วมากินเส้นกันอีกเช่นเคย ใส่หมูบดไป หมูบดใส่ไปเลยครับ ใส่กระเทียมกับหมูบดก่อน ตามด้วยไข่ไก่ ใส่ไปเลย ไป ไข่ไก่2 ฟอง นำเส้นลงไปใส่เลยครับ เส้นลงไปใส่ผัดคู่ วันนี้ลุงนันผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เนาะ ซีเลยรับชมกัน ปรุงเครื่องไปเลย นัวไปหน่อย นิดหน่อย ซีอิ๊ว นิดหน่อย คนให้เรียบร้อย น้ำตาลใส่ไป คน เส้นเราอาจจะป่นไปหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนั้น เอาเส้นไปแช่เย็นไว้เนาะ แช่เย็นไว้ ตามด้วยผักคะน้าใส่ไป เลยใส่ไปเลย วันนี้ทำผัดซีอิ๊วผัดเส้นเนาะ ผัดเส้นให้บรรดา FC ได้ รับชมกันวันนี้กินกันง่าย ทานกันง่ายสายลุงนัน ที่เคย ปิดท้ายรายการด้วยเต้าหู้ทอด รออีกแป๊บเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวตัก ใส่จานเดี๋ยวก็ทานกันได้เลยครับ ตักใส่จานได้เลย ไปทานกันได้เลยครับ ครับมาทานกับลุงนันได้เลยวันนี้ มีเมนูผัดเส้นอีกแล้วผัดซีอิ๊ว กินกันง่ายๆกินกันง่ายๆสไตล์ลุงนันทำง่ายกินง่ายเนาะ FC FC ทุกๆท่านเลยครับมารับชมที่มารับชมมา ให้กำลังใจลุงนัน มาเป็นเพื่อน การได้เข้ามารับชมมา วันนี้ก็มา ทานผัดซีอิ๊วกับลุงนันได้เลยนะครับวันนี้จานใหญ่ๆผัดซีอิ๊วจานใหญ่ๆ FC มาดูกันใกล้ๆก่อนเนาะ มาดูก่อนนี่จานใหญ่ๆเลยผัดซีอิ๊วเนาะ จานใหญ่ๆมา แล้วก็จะมาทานกันได้เลยนะครับ มาทานกับลุงนันได้เลยวันนี้ ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว มาทานเลยทานเลย วันนี้กินเส้น กินง่ายทำง่ายสไตล์ลุงนันนี่เช่นเคยนี่กินเส้นอีกแล้ววันนี้ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ อร่อยจริงๆ แม่วันนี้ผัดเองทำเอง สุดฝีมือ เนาะ แล้วตี ผัดซีอิ๊ว อยากกินอะไรก็ทำอันนั้นเนาะ วันนี้อยากกินผัดซีอิ๊วก็ผัดซีอิ๊วทาน ใส่ไข่ ใส่หมูสับ ใส่เต้าหู้ อร่อย อร่อยมากๆ มากินกันต่อ สุดยอด อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อย ไม่มีที่ติ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง <laughs> กดติดตามให้ผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ